ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
คนทำงานคือคนทำผิดไหมล่ะ
ถ้าคนไม่ทำผิด
คือคนไม่ทำอะไรเลย
โอ้
แล้วอีกอย่างท่านเกิดมาแล้วถูกโฉลกกับทองมาก
นี่ลองเจริญครับจงเจริญผู้การเจริญ
ครับ ครับผมผู้การเจริญ
ครับผม
เออท่านครับเวลาจะชนแก้วดูมุกพวกผมด้วยนะครับนะครับ
<laughs> ทำไม
ฮะ
ทำไมอ่ะเล่าไปสิเหตุผลที่ชอบท่านอดีตนายกทักษิณเพราะอะไรอีก
เอาผม เพราะว่าท่านเป็นคนที่เกิดมาแล้วถูกโฉลกกับทอง
มันยังไงพี่
ตั้งชื่อลูกสามคนเกี่ยวกับทองหมด
คนแรก
พานทองแท้
คนที่สอง
พิมพ์ทองทาน
คนที่สาม
แพทองทา
เออมีทองหมดนะ
ครับแต่ตอนนี้ยังกลับบ้านไม่ได้เพราะทองนี่แหละครับ
ทองไหน
ลิ้มทองกุลครับ
เออกูว่ายืนห่างๆมึงดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เวลาเขายิงจะได้ไม่ผิดตัวไง
ไม่เป็นไรเล่นไปเลยเราประชาธิปไตยเราเป็นตลกเราทำให้ท่านขำเออคุกยังไม่ได้ขังเป็ดขังไก่
เหรอ ขังใคร
ขังพวกเรานี่แหละครับ
ผมก็พูดได้ครับ
เออ พูดได้เลย
ครับผม
พูดไปเลยชอบใคร
ชอบท่านอดีตนายก อภิสิทธิ์ครับ
อ้าวมึงเงียบกว่ากูเยอะ ชอบตรงไหนเหยิน
กำลังฟังว่าเหตุผลที่ชอบท่านเนี่ยเพราะอะไร
ชอบตรงไหน
ท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นนายกหนุ่มที่รูปหล่อ
ถูกต้อง
และเป็นนายกหนุ่มที่มีความกตัญญู
กตัญญูยังไง
สมัยก่อนก่อนจะได้เป็นนายกพี่จำได้ไหม
ทำไมฮะ
ท่านอภิสิทธิ์เนี่ยไปลงพื้นที่ช่วยลูกพรรคหาเสียงที่จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วเป็นไง
ไปเจอยายเนียมยายเนียมขอแต่งงานให้ไปเขยคนอีสาน
โอ้ที่ยายเนียมถอดแหวนมั่น
ถอดแหวนทองให้หนึ่งวง
เออ
ท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์รับแหวนมั่นของยายเนียมไว้กลับมาหาเสียงเลือกตั้งได้จัดตั้งรัฐบาลได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเจ็ดของประเทศไทย
ครับ โอ้สุดยอดมาก
พออีกไม่กี่เดือน
ทำไมฮะ
ได้ยินข่าวว่ายายเนียมไม่สบายอยู่ที่จังหวัดอุบล
แล้วเป็นไง
บินไปเยี่ยมยายเนียมที่ดูว่าท่านกตัญญูหรือเปล่าล่ะ
ขนาดเป็นนายกแล้ว
งานท่านก็ยุ่ง
ครับ
ไปยืนเกาะข้างเตียงไปถามยายเนียมด้วยซ้ำยายครับผมได้เป็นนายกแล้วยายอยากได้อะไรบอกผมมาผมจัดให้ยายได้หมดทุกอย่างครับ
ถามว่า แล้วยายเนียมว่าไง
ดิฉันแก่แล้วไม่อยากได้อะไรหรอกค่ะ
เออ
อยากได้รถขายก๋วยเตี๋ยวไว้สักหนึ่งคัน
ท่านนายกให้ไหม
นายกอภิสิทธิ์ใจดีครับควักเงินในกระเป๋าตัวเองซื้อรถขายก๋วยเตี๋ยวให้ยายเนียมหนึ่งคัน
ครับ สุดยอด
วันแรกไม่น่าเชื่อ
ทำไม
ยายเนียมขายได้ห้าพันเจ็ด
ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายรถก๋วยเตี๋ยวที่นายกซื้อให้ครับผม
ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แก่แล้วไปเข็นขายไว้แล้วคน
เออ
ยายเนียมมียายเนียมมีผู้ทิ้งท้ายด้วย
ทิ้งท้ายว่า
กูได้ค่าท้องคืนกับพ่อแล้ว
เออ
อืม
แต่จริงๆแล้วท่านประยุทธ์เป็นนายกคนกลางเนี่ยก็ถือว่าละลายสีเสื้อแล้ว
ใครละลายสีเสื้อ
เอาท่านท่านนายกประยุทธ์ไง
ยังไม่ใช่นายกคนกลาง
เฮ้ยท่านประยุทธ์ยังไม่ใช่เหรอ
ผมว่านะพูดก็พูดนะครับผมว่าท่าน ประยุทธ์เนี่ยเข้ามายึดอำนาจเองและท่านเป็นนายกเอง
เออ เออ
ผมว่าท่านยังไม่ใช่นายกคนกลาง
อ๋อยังไม่ใช่เหรอ
ยัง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 
ต้องเอานายกคนกลาง
ทางที่ดีหานายกคนกลางขึ้นมาหนึ่งคนเลยอะไรสภาปฏิรูปสภาประชาชน
เออ
หานายกคนกลางขึ้นมา
แล้วคิดว่าเอาใครเป็นนายกคนกลางดีฮะ
ความคิดผมนะ
เออ
เอาชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เป็นนายกไปเลย
แล้วรองนายก
ลีน่าจัง
รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ
เนนคำไง
รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
ใครนะ
รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
อ๋อคนนี้เอาพุทธอิสระ เออ
แล้วทีนี้โฆษกรัฐบาลเนี่ยต้องพูดให้คนเชื่อถือทั้งประเทศ
โฆษกรัฐบาลต้องพูดเก่งให้คนเชื่อถือได้
เออ
ผมมองไว้แล้ว
เอาใครเป็น
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม